อันยอนยอนครับเพื่อนๆกลับพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ คำถามเดิมครับเพื่อนๆ อะเวค ตัวไหนดีนะครับ จากใบเลือกใบนี้นะครับที่ทุกคนได้ทุกคนนะครับ แน่นอนว่าใบเลือก ตัวเวกนั้นมันไม่รวมตัว rare นะครับ พื้นหลังฟ้าไม่รวมนะ อันนี้อย่าเข้าใจผิดไปบางคนมาถามผมว่าเอ้ยพี่ก้องครับไม่เห็นมีก้ามีโฮเลย ไม่มีนะครับ เออไปรอใบวันที่ห้านะครับนี่ก้าหามิโฮอยู่ใบวันที่ห้านะครับ นี่ เออเป็นใบสีเนี่ยนะเป็นรูปมัง Hidden Master มังกรเขียวๆเนี่ยนะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงตัวธรรมดา นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีฮีโร่เข้ามาอีกพอสมควร แล้วก็มีการรีเมคนะครับ ผมก็เลย จัดทำนะครับ อะเวคตัวไหนดี V สาม นะครับ <laughs> เวอร์ชันสามละ เพราะว่ามีการอัปเดต skill นะครับ มีการรีเมคแก๊งกางเขนด้วย มีอะไรด้วยนะครับ ก็เลยจะมาบอกเพื่อนๆแล้วครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าทำก่อน ตัวไหนยังไม่ต้องทำ ตัวไหนไม่ควรทำนะครับ เพราะในบรรดาตัวเวกเองนั้นก็มีตัวที่ไม่ค่อยจะ work กับเขาเหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าตัวไหนดี โอเค ในตัวธรรมดานะครับ ก็เข้ามาดูใน normal hero นะครับ ตัวเวกตัวธรรมดาจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนั้นไม่ต้องไปดูที่อื่นนะครับ มาเริ่มมันก่อนนะครับ กลุ่ม White Wolf จะมีอีวาน ยูริ นะครับ มีเอ่อคารินนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ เอ่อเฮเลเนีย สนิปเปอร์ ลี จูปี้ แอเรียล ใช่ไหม มีใครอีก เทียวเวกแล้ว กลุ่มกังเขนอีกทั้งห้าตัวนะครับ แล้วก็กลุ่ม Shadow คือบาริสต้านั่นเอง ทีนี้แน่นอนว่าที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ก็จะเป็นยูริเป็นตัวแรกนะถูกไหม
Am I the one you desire?
ผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่ายูริยังเป็นตัวแรกที่ผมแนะนำให้ทำอยู่นะครับ ด้วยความสามารถที่หลากหลายมากจริงๆ การลดพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้คุณฟาร์มง่ายเหลือเกินนะครับ ในช่วงที่เริ่มเกมเนี่ยสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือการฟาร์มเด็กนะครับ เนียเนี่ยทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เนียเวก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เนียอยู่นี่นะ แต่ว่าเนียเนี่ยคุณประโยชน์เนี่ยมันจะมีแค่การฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ผมยังรู้สึกว่าความคุณประโยชน์ของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับยูริแล้วเนี่ยนะยังน้อยไปในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับ ถ้าจะเอาเริ่มต้นตัวแรกๆเลยนะครับ แนะนำว่าให้ไปทำยูริก่อนจะคุ้มค่าที่สุดนะฮะ
Am I the one you desire?
เพราะว่า มันทั้งลด defense ด้วย ซึ่งการลด defense เนี่ยมันเอาไปใช้ได้ทุกที่นะครับ โหมดผจญภัยเนี่ยอย่าลืมว่าไม่ใช่แค่การฟาร์มนะครับ การตะลุยด่านให้จบเนี่ยยูริก็จำเป็นมากๆ มีไวชิลสามครั้งนะครับ มี เอ่อทำให้ฝั่งตรงข้ามโจมตีแรงขึ้น ลดเคาน์เตอร์นะครับ damage ค่อนข้างรุนแรง fix damage ก็มีเลเวลต่ำแต่ damage สูงได้โดยที่มี fix damage เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เร่ง turn ก็มีสอง turn นะครับ skill เวกรุนแรงมากเพราะแรงตามเลือดฝั่งตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์และ damage อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครั้ง เท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์กับ Max เอช พี อีก สามสิบ เพิ่ม cooldown ฝั่งตรงข้ามทั้งทีมอีก ยี่สิบ โอ้โห คือมันเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากนะครับ ยังเป็นตัว ที่หนึ่งในใจผม เช่นเดิมนะครับ ยังไม่มีตัวอะไรมาล้มยูริได้เลยนะครับ บอกเลยว่า ไม่ต้องลังเลว่าตัวแรกที่เริ่มเล่นเกมนี้เลือกตัวอะไรนะครับ ถ้ายังไม่มียูรินะครับ ทำติดบ้านไว้เถอะครับ แล้วทุกดูนะครับว่าอยู่ใน arena มานานแค่ไหนแล้ว ไปส่องได้นะครับ arena ยูริยังอยู่เลยตั้งแต่เข้า เขาเรียกว่าเข้าเข้าเกมนี้มาเนี่ยยูริ Awake ยังไม่หลุดออกจาก meta arena เลยประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว ห้า เดือนแล้วมั้งน่าจะ ห้า เดือนนะครับ ดังนั้น ใช้ได้หลากหลายมากนะครับ ยาวๆไปเลย ตัวต่อไปที่ผมแนะนำเป็นตัวที่สองครับ คือตัวที่ต้องใช้ในการลงทีมมังกรนะครับ ทีมมังกรเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่คุณจะใช้ในการหาไอเทมนะครับ อย่างที่เราทราบมันดีว่าไอเทมที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ หาได้จากอาวุธมังกร การ craft ไอเทมมังกร ดังนั้นการตีมังกรก็จึงสำคัญตามไปด้วย เพราะว่ายิ่งคุณตีได้แต้มสูง ตีได้เร็วเท่าไหร่ ตีได้เยอะเท่าไหร่ คุณก็เก็บของหรือไอพวกเกตมังกรน่ะมา craft ได้มากเท่านั้นนะครับเซอินจึงเป็นตัวเลือกที่สองนะตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเซอินเนี่ยพอ
Target terminated.
awake แล้วเนี่ย skill ของนางเนี่ยไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยทำให้ไม่สามารถใช้นอกโหมดมังกรได้ การไปลงตีสงครามชิงปราสาท การไปลงเอ่อ อะไรกันการไปลงตี World Boss ต่างๆเนี่ยทำให้เซอินไม่สามารถไปได้เลยสักที่เดียวต้องใช้จูปี้นะครับ แต่ตอนนี้เซอินมีการปรับ skill ใหม่ ซึ่งผมรู้สึกว่าแม้มันจะไม่แรงเท่าจูปี้หรือก็จริง ซึ่งบางบทจู จูปี้ก็เรียกได้ว่าสูสีกับเซอินนะ damage มันจะพอๆกันเลย ดังนั้นนะครับ ตำแหน่ง ดี พี เอส หรือว่าตำแหน่ง damage ตัวหลักตีเป้าเดียวเนี่ยเซอินจึงเป็นตัวแรกที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำ เนื่องจากมันใช้ง่ายกว่าจูปี้ด้วย และนะครับ มันใช้ลงมังกรได้ดีกว่าจูปี้มากๆ เพราะว่ามันมี buff พิเศษในการลงมังกร นะฮะ เน้นมังกรก่อนนะครับสำหรับตัวตีเป้าเดี่ยว และโหมดอื่นๆก็ทำแต้มให้ได้พอสมควร World Boss ตีได้บ้างพอแล้วนะครับ เอาแต้มพอสมควรในช่วงเริ่มเกมเซอินจึงเป็นตัวที่สองที่ผมแนะนำครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สามนะครับ ที่ผมค่อนข้างจะแนะนำเหมือนกัน ก็คือ เจ้าซีนั่นเองทำไมล่ะครับ ตอนนี้ซีเป็นเบอร์สามของผมครับ เนื่องจากว่า passive ของซีนั่นเองที่ที่นะครับมี buff critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ และนะครับสำคัญที่สุดเลยคือคือตีธรรมดาลด cooldown สิบ วิให้กับทั้งทีม นะฮะลงได้ทุกที่ที่เป็นการเก็บตีเก็บแต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามชิงปราสาทนะครับไม่ว่าจะเป็น World Boss นะครับหรือแม้กระทั่งการตีมังกรเองก็ตามนะครับเราจะใช้ซีกในทุกๆวัน <laughs> ของชีวิตเลย คุ้มค่ามากๆนะครับ รวมถึงการกัน stun หก turn ซึ่งคุณต้องมีตัว stun กันตัน stun ปลินพัน ต้องมีตัวกัน stun ในการลงตีมังกรอยู่แล้วนะครับ เพราะมังกรมันมี stun ถูกไหมครับ ซีกจึงเป็นตัวที่ขาดไม่ได้ รีบ awake มาก่อนเลยนะครับ เป็นตัวที่สามที่ผมแนะนำนะฮะ พอคุณมีซีกมีเซอินนะครับ ที่เหลือก็สบายแล้วครับ แทบจะเรียกได้ว่าสบายแล้วกับการตีมังกรนะครับ ทีนี้ก็หาของได้แล้วนะครับ มียูริคุณก็ฟาร์มได้แล้วนะครับ สามตัวแรกผ่านไปครับ โอเค ทีนี้ผมจะแนะนำรายตัวนะครับ อันอื่นนี่คือตามการใช้งานที่ชอบที่ชอบเลยนะครับ ผมจะแนะนำแค่สามอันดับแรกที่ผมแนะนำเท่านั้น ต่อไปนะครับ อีวานครับ
The difference between us
แน่นอน ว่าพี่แกนะ ครับเป็นตัวเพิ่มพลังป้องกันนะครับ
is your weakness.
หน้าที่เดียวกับรูดี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีในเกมมีแค่สองตัวคืออีวานกับรูดี้ แต่ตอนนี้อีวานเนี่ยเก่งกว่ามากนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นตัวที่ทีมถึกเลือกใช้งานในการลง arena ด้วย อีวานยังมีดีในอีกหลาย ๆ ที่คือลงสงครามชิงปราสาทเนี่ยเอาเป็นตัวล่อตีนบอสก็ได้ หรือว่าจะเอาไปลงหอคอยใต้ดิน ซึ่งล่อม่อนเอามายืนแท้งเปิดโล่ให้เพื่อนก็ดีเช่นเดียวกัน จึงเป็นตัวในสายทีมถึกที่ผมแนะนำสำหรับคนที่เล่นทีมถึก และการใช้งานประโยชน์ที่หลากหลาย เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าทำนะครับ ถึงคุณไม่ได้ทีมถึก ผมก็ยัง แนะนำให้มีอยู่ดี
The difference between us
เพราะ ว่าการลงหอใต้ดินไป เก็บดาวเพื่อมาเอาประดับเอาประดับหกดาวเลือกได้
is your weakness.
หรือประดับไวชิลเนี่ยต้องใช้อีวานนะครับ คารินเช่นเดียวกันครับ เป็นตัวหลักในการลงหอคอยใต้ดินซึ่งใช้ทุกซีซั่น
Grant me your serenity and strength.
ตัว heal ตัวชุบที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้คือคารินอยู่แล้วนะฮะ กับทีมถึก arena ซึ่งตอนนี้แม้จะไม่ฮิตแล้วก็ตาม แต่ยังเป็นตัวเลือกที่ใช้ได้ในบางสถานการณ์นะครับ และแน่นอนที่เราต้องใช้คือในการลงสงครามชิงปราสาทวันที่เป็นคริสที่แจก death กันรัวๆนะครับ คารินมี buff กัน death ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคือธาตุแสงอ่ะมันไม่มีตัวให้ทำเลยครับ ที่น่าทำตอนนี้นะ ธาตุแสงที่น่าทำที่สุดคือคาริน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีธาตุแสงเหลือๆนะครับทำคารินเก็บไว้เถอะได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ต่อไปแก๊งเอ่อเขาเรียกว่าแก๊งหาหินเวก <laughs> แล้วที่เฮเลเนียเฮเลเนียเนี่ยหน้าที่หลักคือการลง
My strength is yours!
สงครามชิงปราสาทโดยเฉพาะนะครับ เพราะมันมีการ skill สามเป้า แล้วก็มีลด damage ทางกายภาพเยอะมากนะครับ แต่ว่าการใช้งานค่อนข้างแคบ ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งที่เฮเลเนียลงได้เนี่ยนะครับ จะเป็นเอ่ออะไรนะไอหอคอยใต้ดินนะครับ ใช้ได้บางวันเหมือนบางครั้งเหมือนกัน อีกที่หนึ่งที่ลงได้คือ arena บางคนใช้เฮเลเนียลง arena มันก็พอได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ skill สามเป้าอย่างมีโฮกับก้าหาเนี่ยเกลื่อนมาก เอาลงไปกันเนี่ยก็พอไหว แต่ว่าข้อเสียคือมันใช้ buff เยอะมากๆนะครับ ค่อนข้างเสีย turn บ่อย มันก็เลยไม่เป็นที่นิยม แต่ไปทางเลือกในการลง guild war ที่โอเคเหมือนกัน แต่ถามว่าผมแนะนำผมแนะนำมาให้รีบทำไม่จำเป็นนะครับ เฮเลเนียเหมาะกับการลงปราสาทสงครามชิงปราสาทระดับยากในการทำแต้มเท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดคิวของคุณกิวของคุณยังไม่ได้ตีสงครามชิงปราสาท
My strength is yours!
ในระดับยากนะครับ ก็ยากสุดอะนะ ก็ยังไม่ค่อยจำเป็นนะครับ สงครามชิงปราสาทมันคืออันนี้นะ ที่ผมบอก Castle Rush นะครับ อันนี้ นะ
Fight with honor.
โอเค จบกันไปสำหรับเฮเลเนียนะครับ เป็นตัวที่ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ถ้ากิลคุณเน้นปั่นแต้มชิงสงครามชิงปราสาทอยู่นะครับ จะเอาแต้มกิลเนี่ยมา up level กิลให้มันดีขึ้น อัพสิ่งก่อสร้างกิลนะครับ เฮเลเนียเป็นตัวที่แนะนำนะฮะทำแต้มได้สูงขึ้นอย่างมากแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่ากิลอิ่มตัวแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมีเช่นผมนะครับ ก็ใช้ตัวอื่นลงแทนได้ มันก็พอทำแต้มได้เหมือนกันนะฮะสนิปเปอร์นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ
You and I,
เจาะจงเลยครับว่าตีบอสนะครับไฮดราหรือว่านักล่าเหล็กไหลนะครับ
we make a great team.
คือเป็นตัว ดี พี เอส หรือว่าตัวทำแต้มเป้าเดี่ยวเนี่ยที่ดีที่สุดในการลงไฮดราแต่ในโหมดอื่นๆเนี่ยสู้จูปี้กับเซอินไม่ได้ ดังนั้นไม่แนะนำให้รีบทำเช่นเดียวกันสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่สำหรับผู้เล่นเก่าๆที่ต้องทำแต้ม World Boss ด้วยยังไงก็ต้องมีนะฮะทำไปเลย ในที่ท้ายที่สุดคุณต้องทำครับ เพราะไม่งั้นแต้มคุณจะสู้ไม่ได้ในการลงบอสไอไฮดราซึ่งสี่อาทิตย์จะมาครั้งหนึ่งถูกไหมครับ โอเค จบไป สำหรับสนิปเปอร์
You and I,
ไม่ต้องรีบ
we make a great team.
ไว้มีตัวอื่นครบแล้ว แล้วจะมาปั่นแต้ม World Boss ค่อยมาทำสนิปเปอร์นะครับลีครับ ตัวที่จำเป็นที่สุดในการลงหอคอยทั้งบนดินและก็หอคอยใต้ดินนะครับ เอ่อ ดีมากๆ เพราะว่า skill จิ้มจุดเหลือหนึ่งนั่นเอง เป็นอะไรที่เจอถึกแค่ไหน เจออึดแค่ไหนนะครับลีช่วยคุณได้ ดังนั้นถามว่าลีจำเป็นไหม เป็นตัวที่สี่ที่ห้าที่ผมแนะนำให้มีติดติดบ้านไว้ เพราะมันได้ใช้เยอะ เอฟเฟกต์เลือดเหลือหนึ่งมีไม่กี่ตัวในเกมนะตอนนี้มีอาคูมากับลีนะครับ ดังนั้นก็มีติดบ้านไว้จะดีมากๆเลย เพราะหอคอยใต้ดินเนี่ยเป็นที่ที่คุณเก็บดาวเอาไว้แลกเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับเป็นสิ่งของที่จำเป็นมากในการยกระดับทีมให้สูงขึ้น ทั้งในการตี monster และลง arena นะฮะจำเป็นมากครับลีต้องทำนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับ ผมแนะนำแค่สามอันดับแรกเท่านั้นที่เหลือเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองจัดลำดับความสำคัญของตัวเองว่าเราชอบที่จะเล่นโหมดไหนมาก่อนนะครับ แล้วค่อยเลือกตามความชอบของตัวเองนะ จูปี้ครับ ตำแหน่ง ดี พี เอส หรือว่าตำแหน่งตีเป้า เดี่ยว
I'm ready to take my aim.
อันดับ หนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้ถ้าไม่นับเอ่อเซอินที่เก่งกว่าในมังกรนะครับ เพราะจูปี้ลงได้หลายที่มากกว่าเซอินนะครับ แล้วก็ทำแต้มได้ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เสถียรมากกว่าเซอินด้วย โดยเฉพาะในการลงเอ่อบอสต่างๆบอสบอส World ตอนนี้เนี่ยเซอินเนี่ยถามว่าสู้จูปี้ได้ไหมก็พอได้นะครับ แต่ว่าดูๆแล้วเนี่ยจูปี้เหมือนจะดีกว่าอยู่นิดนึงนะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับ ตอนนี้ผมเชียร์เซอินมากกว่าเนื่องจากว่าเราเน้นมังกรก่อนถูกไหมครับ และตอนนี้เซอินไปได้ทุกที่แล้ว ก็เลยจูปี้น่าจะเป็นอันดับสี่มั้ง ถ้าผมแนะนำก็คือหลังจากที่คุณทำเอ่อยูริทำเซอินมาแล้วทำซิกมาแล้วนะครับ ก็จูปี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเป็นอันดับสี่ที่ตามมาติดๆเลยนะครับ แอเรียลครับ เอ่อ
With the power of starlight!
ไม่ต้องพูดถึงมันนะครับ มันใช้ลงบอสตัวเดียวก็คือเอ่อเจ้ารัชยะธมิน เอาไว้กันตาบอดนะครับแล้วเอาไว้ลบ buff แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีตัวที่มาแทนแล้วก็คือซีอเวกใช้ซีอเวกแทนได้ในสำหรับการลบ buff ส่วนการตาบอดนะครับ คุณสามารถใส่อลิเซีย หรือว่าใส่สไปร์ลงไปแทนได้ ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ต้องทำไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่คุ้มค่าหินเวกเลย สักนิดเดียวไม่ต้องทำไม่ต้องทำและไม่ต้องทำนะครับ เปลืองที่สุดในสามโลกนะครับ ผมไม่รู้ผมทำมันทำไมเหมือนกันนะครับ ผมเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเห็นนมนะครับ ก็ทำมาแค่นั้น อย่าหน้ามืดตามัวนะครับ เห็นนมแล้วทำเหมือนผมนะครับ อย่าเป็นแบบผม <laughs> เราเล่นนะฮะ แต่ว่าไม่ควรทำจริงๆนะสำหรับแอเรียลนะครับ ไม่ควรทำเลยเปลืองจริง หมดยังวะ ต่อไปแก๊งกังเขนละมั้ง อ่าโอเคครับ แก๊งกังเขนห้าตัวนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเซอินกับซีกเนี่ยเป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับลูลี่นะครับ ไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่ารีเมคมาแล้วนะครับ ก็ยังปวดตับอยู่ดีนะครับ เพราะว่า skill มันมาครึ่งๆกลางๆครับ คือมันแรงจริง damage มันถึงครับ แต่ว่า skill ในการเอาตัวรอดคือเป็นเกาะอมตะสี่ turn เนี่ยไม่สามารถรอดจาก dungeon ประจำวันระดับยากสุด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลูดี้ทำมาเพื่อเป็นตัวเฉพาะในการลง dungeon ประจำวัน boost damage เต็มที่เลย ลด defense ฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนตีแรงขึ้น แต่ว่าตัวเองเนี่ยเอาตัวไม่รอด ดังนั้นพอลูรี่ตายปั๊บก็หายถูกไหมฮะ เลยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ ถามว่าถ้าทำได้ไหมได้แต่ต้องของเต็มมากๆนะครับ เป็นตัวที่ผมไม่แนะนำให้ทำก่อนเลย ไม่แนะนำเช่นเดียวกัน ไปทำหลังๆนะครับ ต้องชอบจริงๆนะฮะ ถึงจะไปทำมัน แต่บางคนก็บอกว่า เอ้ย skill เหลือเหลือหนึ่งเลยนะ
How is that?
ไม่รู้สิ ถ้ามันอยู่ใช้ทันนะครับ คือบางทีเนี่ยมันมักจะตายก่อนที่จะ skill awake มันจะพร้อมใช้อะนะครับ ก็เลือกดีๆแล้วกัน ผมไม่แนะนำจริงๆ มันต้องของเต็มเลเวลเยอะมากมันถึงจะใช้งานได้ดีนะครับ คนเริ่มเล่นใหม่ไม่ควร ต่อไปเอสปาด้าครับ
Hmm. Do you seek salvation?
เป็นตัวเฉพาะที่ใช้ในการลงบอส world อีกตัวหนึ่งคือลงอูมานะครับ ลงอูมาเราเทพเลยนะครับ เหมือนกับสนิปเปอร์ที่ทำแต้มได้สูงสูงมากในบอสไฮดราเอสปาด้าเป็นตัวที่จำเป็นมากๆในการทำแต้มให้สูงขึ้นในการลงบอส world อูมาหรือบอสวัวนั่นเองนะครับ ด้วย skill awake ของมันเนี่ยที่เหมือนกับรวมเอ่อ skill ของ เอฟซีและเรเชลไว้ด้วยกันทำให้เอาตัวพวกนั้นออกไปได้หมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าต้องมีติดบ้านไว้นะครับ แล้วตอนนี้เอสปาด้ารีเมคมาเนี่ยเพิ่ม damage จุดอ่อนนอกจากการลงเอ่อบอส world แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะนำไปพลิกแพลงใช้ในโหมดอื่นๆได้ด้วยนะครับ เพราะเป็นตัวที่อึดแล้วก็ลด damage เวทได้ตั้ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากจะใช้ลงบอส world อูมาแล้วยังใช้ลงมังกรเป็นตัวลดพลังโจมตีเวทของมังกรได้อีกด้วยนะครับ ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะสุดในเกมณตอนนี้แล้ว โอเคนะ ดังนั้นเอสปาด้าไม่ต้องรีบทำก็ได้ เพราะว่าเราเน้นใช้ใน Boss World อูมา มังกรเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไม่ไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยตายหรอก เนื่องจากว่าเซอิน damage มันแรงมากนะครับตบแป๊บเดียวก็ตายแล้วไม่จำเป็นต้องมาแบบมีลด damage มังกรอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่มี ตัวลด damage มังกรแล้วรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองฉันนิ่มเหลือเกิน ของยังไม่มีเลย แรกๆก็คงต้องใช้แหละครับเอสปาด้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็น่าทำมาลงทีมมังกร แล้วก็เอาไปไว้ลง Boss World อูมาต่อได้นะครับ น้องเนีย
When we're together.
น้องเนียคือสุดยอด farmer นะครับ ชาวไร่อันดับหนึ่งแห่งโลก Seven Knights นะตอนนี้ คือตัวฟาร์มที่คุณจะสามารถเลี้ยงเด็กได้ แบบไม่ตายชัวร์ๆนะครับ แล้วฟาร์มได้ตั้งแต่แบบหนึ่งถึงแบบเจ็ดแบบชิลฉลุยเลยนะครับ เพราะมีทะลุ buff ทั้งสาม skill และ skill ค่อนข้างจะรุนแรงด้วย แต่ข้อเสียคือ มันลงได้แค่ฟาร์มอย่างเดียวจริงๆนะครับ ไปลงที่อื่นเนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะฮะ แล้วก็ จะว่าไงดี ในช่วงเริ่มเกมเนี่ย ถ้าทำยูริไปแล้วอะครับยูริมันใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เลเวลสามสิบ สามสองยูริฟาร์มได้แล้ว แต่เนียเนี่ยจะฟาร์มไปถึงด่านแปดได้เนี่ย เนียต้องเลเวลสักสี่สิบแล้วของเต็มๆหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องการเลเวลสูงนิดนึงในการที่จะเป็น farmer อันดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับยูริแล้วที่มีสารพัดประโยชน์กว่า ก็ทำยูริไปก่อนจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณทำยูริเสร็จ ทำทีมมังกรเสร็จแล้วนะครับ มีเซอินมีซิกแล้ว แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะมาทำให้ทีมฟาร์มของคุณเนี่ยสมบูรณ์นะครับ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องฟาร์มอีกต่อไป ก็ทุ่มกับเนีย ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เหมือนกัน เนื่องจากว่าการใช้เนียนะครับ จะทำให้คุณสามารถฟาร์ม map หนึ่งสิบสลับกับแปด ยี่สิบ ได้ การฟาร์มแปด ยี่สิบ จะทำให้คุณได้ตังค์ทองเยอะมากนะครับในช่วงการเปิด hot time ดังนั้นเนี่ย นอกจากจะได้ ruby ต่อวัน สองร้อย แล้วเนี่ย ยังจะสามารถได้ทองเพิ่มขึ้นต่อวันเนี่ย เป็นหลักล้านนะ ล้านหนึ่งสองประมาณล้านหนึ่งอะนะ ซึ่งผมว่ามันก็เยอะอยู่นะครับ ฟาร์มฟาร์มไปเดือนหนึ่งก็ ยี่สิบสามสิบ ล้าน มันเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรวย อยากรวยทรัพยากรทั้งเงินทั้ง ruby ก็น้องเนียนะครับ จัดไป สุดท้ายครับบาริสต้าครับ บาริสต้า
This is the meaning of true power.
เป็นตัวที่ลง arena ล้วนๆ ประโยชน์การใช้สอยอย่างอื่นแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะ buff พิเศษก็อยู่ใน arena ด้วย ดังนั้นมันจึงเป็น ตัวที่ไว้ลง arena Guild War เท่านั้น นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น แล้วอยากไต่แต้ม arena นะครับ อยากจะได้แต้ม arena สูงๆบาริสต้าคือตัวที่ต้องทำก่อนเป็นตัวแรก นะฮะ เพราะว่า เขาคือเทพซ่าใน arena ณตอนนี้ ยิ่งกล้าหาญโดน nerf การหลบไปหน่อยนึงแล้วเนี่ย ตอนนี้บาริสต้าเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะครับใน arena แล้วเก่งมากๆ เป็นตัวธรรมดาที่หาง่ายด้วย นะฮะ เนี่ยเลือกตัว อะเวค มาได้เลยนะครับเขาแจกไปเลือก อะเวค นี่ก็เลือกบาริสต้ามาได้เลยนะครับ limit break ก็ง่ายมากใช้พีหน้ากดๆไปแป๊บเดียวเองครับ จริงๆมันแป๊บเดียวจริงๆนะแป๊บๆก็สี่สิบหกแล้ว คิดดูแล้วกันตัวที่เก่งขนาดนี้ทำได้ง่ายขนาดนี้นะครับ ทำเถอะครับ ถ้าคุณอยากเก่งเทพซ่า arena เป็นตัวที่ขาดไม่ได้ณตอนนี้ ไม่ได้บอกว่าใช้ได้ยาวมากนะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเก่งจริงๆ แล้วหาง่ายจริงๆนะครับทำเถอะนะ ถ้าคุณจะ อยากจะได้ ruby หรือโทปาสจาก arena นะ ไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายมันยังไงให้มันเก่งกว่านี้นะครับ
This is the meaning of true power.
เพราะมัน เก่งมากจริงๆสำหรับ การเป็นตัวธรรมดานะครับ เมื่อเทียบกับเดโลนที่เป็นตัวพิเศษแล้วเนี่ย ผมว่ามันยังเก่งกว่าเดโลนอะเวกด้วยซ้ำ <laughs> โอเค แต่ก็อย่างว่านะครับสำหรับคนที่ไม่เน้น arena นะ
This is the meaning of true power.
ข้ามเลยนะ ครับ ไม่ต้องไปทำมันนะครับ ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นในการลงโหมดอื่นๆนะครับ ประโยชน์มีแหละ เอาไปฟาร์มพอได้ แต่ว่าเอามาแบบตีเด้งตีเด้งสองพันแต่มันไม่ค่อย work หรอก ถ้าพูดตรงๆนะครับ ถ้าคุณมียูริแล้วมีเนียแล้วเนี่ยก็ปล่อยปล่อยตัวนี้ไปก็ได้ครับ นะครับ นี่ก็เป็นการเหมือนแนะนำการเลือกตัวอะเวคอีกครั้งหนึ่งจากผมนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ แนะนำสามตัวแรกคือยูริก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ตามมาด้วยแก๊งครูเซเดอร์ทั้งสองตัวในการลงมังกรนะครับ ก็คือเซอินกับซีกันเอง การหาทรัพยากรให้ได้ก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานของเซเว่นไนท์มากนะครับ ทีมฟาร์มเด็กสี่ตัวโดยใช้ยูรินะครับเอ่อทีมมังกรโดยใช้เซอินกับซีกเนี่ยเป็นหลักนะฮะพอตั้งตัวได้แล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะหาอาวุธหาของได้หา ruby มาเปิดหาตัว rare ได้ หลังจากนั้นนะครับทุกตัวก็จะตามมาเองนะครับ ตามตามที่ชอบที่ชอบได้เลย <laughs> นะก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวในรอบนี้นะครับ ใครมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ใส่ในคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนใครที่มีข้อสงสัยเช่นเดียวกันถามมาได้ในคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะพยายามตอบให้ละกันนะฮะจากนี้เนี่ยผมจะไม่อยู่กรุงเทพสักประมาณ สี่ห้า วันนะครับ น่าจะไปต่างประเทศดังนั้นเนี่ยเมนคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยอาจจะตอบไม่ได้เยอะนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยมีอะไรก็รอกันนิดนึงนะฮะอย่าใจร้อนกันนะ <laughs> ขอไปพักผ่อนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ไงแอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปแนะนำตัวเวงนี้จะเป็นประโยชน์ประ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 โยชน์ เออ กับทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะครับ วันนี้เบลอมากนะครับทำติดต่อกันสามคลิปลิ้นพันกันรัวมากๆจริงๆขออภัยด้วยนะครับ ถ้าติดขัดอะไรไปบ้าง โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับการแนะนำเอ่อตัวเวกนะครับ แน่นอนว่า V สี่ เนี่ยตามมาแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมันมีตัวเวกเข้ามาอีกเยอะๆนะครับ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย